สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสมัคร ผมมีเว็บฟรีมาฝากทุกคนนะครับ เห็นปะมีหลายเกมด้วย ขั้นตอนสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับ คลิกไปที่สมัครสมาชิก เอาเฮ้ยไปดิ นี่ก็จะเป็น อะไร ID เข้าเกมนะครับ ชื่อผู้ใช้ บอยรักพงศ์999เราชอบเลข9เว้ย เดี๋ยว ข้ามขั้นตอนการสมัครแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมสมัครแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาใหม่ ตัดต่อแป๊บหนึ่ง อ่ะ มา อันนี้อะไรเครดิตฟรี200 ชื่อนามสกุล เป็นภาษาอังกฤษ แบบสักครู่ธนาคาร ไปก่อน รอสักครู่ เอ้า ไม่ได้วะ ใส่นี่ไม่ตรง เลขบัญชีไม่ตรงกัน เห็นนะ มาแล้วปั๊บ ฮัลโหล อ่ะ มาต่อ ผมได้มาแล้ว เมื่อกี้ เข้าไปสอบถาม พนักงานเขาที่ไลน์เขาบอกว่าไม่ต้องเว้นวรรค ชื่อนามสกุลใส่เหมือนกันเลย2ช่อง ผมเอ๊ะ มันเมื่อกี้มียืนยันชื่อกัน ยืนยันนามสกุลใช่ไหม ได้มาแล้วเนี่ย เห็นไหมนะ200 บาท เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากใหม่ สวัสดีครับ